สวัสดีครับ ฝึกดูพระจากตำราเก่า EP นี้จะ ชวนกันมาศึกษาเหรียญที่หายากมากๆอีกเหรียญหนึ่งครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญสมเด็จพระพุฒาจารย์(นวม)วัดอนงคาราม ปีพุทธศักราช 2470 กันครับ โดยข้อมูลที่นำ มาเผยแพร่วันนี้นะครับ ก็มาจาก คอลัมน์ศึกษากับเซียนเหรียญครับ ใน นิตยสารพระเครื่องสปิริตเล่มที่ 12 นะครับ แล้วก็คนให้ข้อมูลคืออาจารย์เพชรทัพพระจันทร์ครับ เหรียญ สมเด็จพระพุฒาจารย์(นวม)วัดอนงคารามเหรียญนี้นะครับ ที่นำมา ลงในหนังสือ เป็นเหรียญ พิมพ์หน้าแก่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ในสมัยนั้นนะครับ ในสมัยที่หนังสือ นิตยสารพระสปิริตเล่มนี้ตีพิมพ์เนี่ยเกือบๆ 20 ปีก่อนเนี่ยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับ เนื่องจากว่ามันหายากมากๆนะครับ อาจารย์เพชรทัพพระจันทร์ให้ข้อมูลว่า พบเจอแค่2เหรียญเอง ในสมัยนั้นนะครับ ก็เลยยังไม่มีปลอมนะครับ อาจารย์เพชรทัพพระจันทร์ได้แนะนำการดูเหรียญรุ่นนี้ ไว้ดังนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ย ทำจาก อัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้า ห่วงเชื่อมในตัวนะครับ แล้วก็ขอบข้างเป็นขอบเลื่อยนะครับ เป็นขอบเลื่อย ตรง เส้นผมของหลวงพ่อเนี่ย แกะเป็นเส้นเลยนะครับ แกะตั้งขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับ เห็นชัดแล้วก็สุด ถ้า ส่องกล้องไปจะเห็นความคมสวยงามมากนะครับ ตาหลวงพ่อตัวนี้จะแกะเป็นเส้นกลมๆนะครับ เป็นเส้นกลมๆ แล้วก็เจ้าคำว่าเจ้าอาวาสเนี่ย สระอาตรงคำว่าเจ้าเนี่ยครับ แกะพลาดนะครับ ลากเส้นมาชนขอบ นะครับ นี่คือด้านหน้าประมาณนี้ครับ เรามาดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังเหรียญนี้นะครับ จะเห็นความคมชัด ของด้านหลังกันอย่างชัดเจนนะครับ โดยอาจารย์เพชรทัพอาจารย์เนี่ยให้ข้อมูลว่า พิมพ์หน้าแก่เนี่ยด้านหลังจะแกะได้สวยกว่า อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เราจะสังเกตจากขอบเหรียญครับเป็น สวยคมมากนะครับ ตรงขอบเนี่ยจะเป็นแนวตั้งสวยคมมากนะครับ ตัวองค์พระเนี่ยเขาแกะขึ้นมาเห็นองค์พระสวยงามอย่างชัดเจนยิ่งกว่า อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ตัวซุ้มที่องค์พระประทับนั่งอยู่เนี่ยนะครับ จะแกะออกมาได้อย่างสวยงามเห็น แข้งสิงขาสิงอย่างชัดเจน นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะประกบเส้นพิมพ์แตกออกมาจากรัศมีเนี่ยฮะปลายรัศมีจะมีเส้นพิมพ์แตกวิ่งออกมา ฮะแล้วตรงนี้ก็จะมีเส้นพิมพ์แตกวิ่งออกมานะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวหนังสือที่แกะ ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นแท่งคมสวยงามมากนะครับ ครับนี่ก็คือการดูคร่าวๆนะครับที่ อาจารย์เพชรทัพอาจารย์ได้แนะนำไว้ ในหนังสือ เล่มนี้นะครับเรื่องการพิจารณาเหรียญของพระพุฒาจารย์นวมวัดอนงคารามปี 2470 ครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ